ไม่เป็นไรแบบนั้นนั่นแหละ มันก็คือการเป่ายิง
ไม่ได้หนูแย้มไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ได้
อย่าอย่า
แย่แย่แย่ ว้า
Let's
ว เดินเดิน
YimYam TV
พร้อมหรือยัง
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยำยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ หนูแย้มตอนแรกแย้มออกคอแล้วเห็นยิ้มออกคอแล้วแย้มไม่ออกก็แล้วไม่เป็นไรแบบนั้นนั่นแหละ มันก็คือการเป่ายิง
ไม่ได้หนูแย้มไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
มันใช่ มันใช่หนูยิ้ม ไม่ใช่อะ
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เราปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเค
เย้เย้
อ่ะ
แย้มรู้ว่าทำไมยิ้มได้กี้ยิ้มพูดแบบนั้นแต่จริงๆยิ้มถูกแล้วยิ้มพูดแบบนั้นเพราะว่ายิ้มอยากเลือกก่อนยิ้มรู้
ไม่ใช่มันก็
ยิ้มไม่เชื่อ
เอาพร้อมหรือยังคะ
อ่าฮะ
แช่ปุ๋ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ตัวเองอ่ะอ่ะลองดูก่อนละกันว่า ในกล่องนี้ จะมีอะไรอ่ะเตรียมตัวนะอ่ะเปิดดู โอ้โห น้องหมาแล้วของหนูแย้มล่ะคะ น้องหมานี่เองโอ้โหเป็นน้องหมาลากจูงอย่างนี้เลยนะคะ
ให้เพื่อนๆมา เหมือนกับตุ๊กตาเลยแย้มเลยอะค่ะ
เออมันกับตุ๊กตาหนูแย้มเลยเหรอคะตุ๊กตาตัวโปรดที่ชื่อแยมโลนะคะ
กับเรนโบว์
เออโอ้โหดูดิตาของมันเป็นสีดำเลยมีจมูกด้วยค่ะ ตอนนี้หนูยิ้มกับหนูแย้มทำการ ผ่าท้องหงายท้องแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราใส่ฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไหนอยากจะโชว์ก่อนของหนูแย้มนะคะ
แย้มค่ะ
เอาเตรียมตัวนะกดตรงไหนกดตรงไหนเอ่ย เอาว้ายว้ายว้าย อุ้ย โอ้ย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 มาแล้ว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 ดูสิ เดิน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  เดินเดินว้ายจะตกดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นเอาฟังหนูยิ้มบ้าง
ยิ้มมัน
โหเห่าด้วยนะเห่ากล้องด้วยนะดูสิสองตัวเลย โอ้ยโอ้ย
อย่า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 
จะตกไหมจะตกไหมดูแต่ละตัว น้องหมาน้องหมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยาฮู
เอาไปนู่นแล้วโอ้โหโอ้โหไปเห่าใต้โต๊ะเลยโอ้ตั้งชื่อเลยฮะหนูยิ้ม
เจ้าน้ำตาล
อ่าน้ำตาลชื่อน้ำตาลเห่าหน่อยน้อง
อย่า
น้ำตาลเห่าหน่อยเห่าหน่อย และของหนูแย้มมาชื่อเจ้าเจ้าอะไรดีแยมโรเรนโบว์
เพราะว่า เรนโบว์ไปแล้ว
เอาเรนโบว์ไปแล้วเหรอ
มีตัวชื่อว่าเรนโบว์แล้ว
ชื่ออะไรดี แยมโรเรเรนโบว์มันโถซาลาโออ่ะ พูโต
<laughs> พลูโตที่น่ารักดีดาวพลูโต
ตก <laughs> ลงชื่ออะไรเอ่ย
พลูโต
พูโตเอาพูโตเดินพูโตเดิน เฮาหน่อยเฮาหน่อยพูโต โอ้โห มาเร็วมาเร็วมาเร็วจ้ะมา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 
ของเล่นชื่อว่าอะไร
โอ้โหโอ้โหกินใหญ่เลยอ่ะ
ไม่รู้ พลูโต
กินใหญ่เลย
พลูโต
สวัสดีพูโต โอ้โห โอ้โหพูโตตาอยู่ไหนอะ ขนยาวซะแบบว่าโอ้ขนมันนุ่มนิ่มมากเลยนะ
ใช่
นะ
แล้วมึงไหม
มีสะบัดหางอะไรด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะสะบัดหางหน่อย
เพราะว่า ยังเลือกตัวนี้เพราะว่า ดีแล้วที่ยังเลือกตัวนี้เพราะว่าตัวเรนโบว์กับแยมโลอ่ะขนจะชอบปิดตามันจนมองไม่เห็นเลยเหมือนกับตัวนี้เลย
อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อ
<laughs> ดูดิยิ้ม
โอ้
ให้มันเดิน
โอ้โหพาน้องไปเดินเล่นบนแทมโพลีนด้วย โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ดูหัวก็ดุกดิกดุกดิกไปด้วยอ่ะมาแล้วจ้าน้ำตาลนี่ นี่ข้ามีของโปรดของเจ้ามาแล้วคืออะไรรู้ไหมกระดูก เอากิน โอ้ย <laughs> มัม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 อ้าวเจ้าพลูโต มีอาหารมาให้
นี่คน
มัมมัมโอ้โหมัมมัมเลยข้ามาเดินเล่นข้างล่างดีกว่ามาแล้วเธอ เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาวางเลยวางเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาโอ้โหป้อนอาหารเป็นระยะระยะเลยนะ งำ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 สนใจอยากเล่นสเก็ตบอร์ดไหมมาเร็วมานั่งเร็วเดี๋ยวจะไปแล้วนะเอา เอานั่ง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  อ่ะ อ่ะจะถลายไปแล้วนะ ถอยนะหนึ่งสองสามวู้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ดูสิเห่าใส่กันด้วยอ่ะ จะสู้กันเหรอ
ย่าย่าย่า
แย่แย่แย่ จะสู้กันเหรอ เอาหนีหนีพูโตหนีไปนู่นแล้วเร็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 วน้ำตาลตามน้ำตาลตาม
ย่า
ย่า อ๋อ
ไม่ต้องไล่ตามนะ
โอ้โห เป็นน้องหมาตัวใหม่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของหนูยิ้มหนูแย้มเหรอคะเนี่ยโอ้โห น่ารักจังเลย ไม่เหมือนกันเลยนะนี่เป็นสายลากจูงสีแดงนะคะอ๋อนี่บังคับตรงจาก ตรงนี้นะถ้าสมมุติว่าให้หยุดนะดูนะดูนะ อันนี้คือหยุดนะอยู่ตรงกลางนะถ้าเราผลักไปข้างหน้า น้องหมาจะจะเดินข้างหน้าแต่ถ้าแบบอยู่ตรงกลางหยุด เสร็จแล้วถ้าเรา ผลักตัวที่กดไปข้างหลังมันจะเห่า โอ้โหมันจะเห่านี่ไงเห่าใหญ่เลยเสร็จแล้วแล้วให้มันหยุดก็อยู่ตรงกลางอยากรู้ว่ามันเดินหญ้าได้หรือเปล่าทดสอบเดินที่พรมก่อน ได้ไหมได้ไหมไปไหมไม่ไป เอาน้ำตาลน้ำตาลลองเดินสิ น้ำตาลลองเดิน ไม่ไป ลองดูไหมเราไปลองเดินดูไหม ไป
ไป
ชุบไป
ฉันรู้ว่าจะไม่ได้
หุย หุยเสียงน้องหมา อันนี้น้องหมาของจริงนะเห่าอ่ะ ไปไหม อ่ะน้องหมาเห่าเราเห่าเราเห่าตอบสิเราเห่าตอบ โอ้ มันไม่ไปอะค่ะเราเอาไปเล่นในบ้านดีกว่าต้องพื้นแบบเรียบๆเนาะ
อยากเปลี่ยนชื่อไหม
อ้าวชื่ออะไรดีว้าย หลุดมือ
Ready set blast off.
ว้า ว โอ
ยังกลัวว่ามันจะชนยังก็เลยใส่ตาข่าย safe ให้มัน
้ โอ้เอาตาข่ายเลยเหรอคะใส่ตาข่ายเลยเหรอ
ยังก็เลยใส่ตาข่าย safe ให้มัน
โอ้
ก็คือตาข่าย safe Three
เอาแล้วนะ
two one ready set blast off.
ว้า ว โอ้ ดูดิ เร็ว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 ปิดก่อนช่วยเหลือน้องหมาก่อนช่วยเหลือน้องหมาก่อน
โอ้โหเป็นรอยหมดเลย
โอ้ เป็นรอยเลยยิ้มแย้มนี่มาตอนนี้คนละอันเลย
Let's go.
ว้าวโอ้โหนี่นั่งไปด้วยล้มเลย อ่าต่อไปนะแม่ปุ๋ยจะให้น้องหมาอยู่ข้างหลังหนูแย้ม
ยิ้ม
โอ้ยหนูยิ้มไหนดูสิเอาหนึ่ง สอง สาม หนึ่งสอง ไปนู่นแล้วโหหนูยิ้มไปแล้ว หนูยิ้มทำสายตึงๆโอ้โหเหมือนนี่ลากของจริงโอ้โหล้มไปแล้วโอเคงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอ่าถ้าเนี่ยเผื่อน้องๆนะคะใครที่สนใจของเล่นสองชิ้นนี้นะคะว่าซื้อที่ไหนแม่ปุ๋ยซื้ออ่า แม่ปุ๋ยซื้อทอยอาร์อาร์อ่ะ ลองไปหาดูกันนะคะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่าเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ